สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัลได้แก่ สาม เก้า ห้า สี่ เจ็ด ค่ะ และเลขเด่นของเรา หนึ่ง กับ สอง ในวันนี้หยุดทำงานไปนะคะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อนะคะ กับหลักสิบล่างได้แก่เลขสี่ บวกด้วยหลักหน่วยล่างได้แก่เลขเจ็ด สี่ บวกเจ็ด และบวกด้วยเลขแปด ตามสูตรนะคะ จะได้เท่ากับ สิบเก้า นั่นเองค่ะ เราจะเอาเลขเก้าตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่ง จากนั้นนับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มมันก็คือเลขศูนย์ค่ะ เอาละค่ะ เก้า กับศูนย์ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าจะมาหรือเปล่า และแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทาง ไปดูกันเลยค่ะ สรุปแนวทางหวยฮานอยประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณได้ ได้แก่แทนแทนแทน ส่วนเลขที่แอดมินจับคู่ให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางนะคะ ชุดแรกได้แก่ตัวนี้ค่ะ ตามมาด้วยชุดที่สองนะคะ สองชุดนี้ชอบตัวไหนก็สามารถเลือกชุดนั้นไปใช้ได้เลยค่ะ และก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆโชคดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ